ดีอยู่ โอ้ นี่มีสองต้น สามต้น ข้างๆกัน
เนี่ย
ต้นไงถ้าต้นหยัง
กระบุกกระบุกกระบุก
นี่แหละกระบุกของแท้เนาะ
เออกระบุกของแท้อันนี้อีลอก
<laughs> สอดสายสายตา เจอดอกกระเจียวแล้วนี่ เจียวแดงเจียวแดง โอ้แก่แล้วครับ มันดอกแก่แล้ว นี่ต้นอะไร นี่ต้นสอยครับต้นสอย ไม่สอยกินไม่ได้ ต้นนี้ใช่ไหม นี่เจอแล้วครับอีลอก ต้นเนาะ กำลังออก ครับ โอ้เจอดอกกระเจียวครับนี่ เจียวขาว เจียวเจียว เดี๋ยวหลายดอกแล้วครับเจียวนี่ ไปต่อ ตุกหมกตรงนี้ นี่ กำลังออกเลย ของแซ่บ เก็บไปแล้วครับให้เจ้าพ่อ มาหาผัก เก็บเยียบ ดอกกระเจียว นี่ อ่อนเลย เจียวแดง เจียวสองต้น ใส่กระเป๋ากันครับ เก็บ อีกลอกก่อน เจออีลอกสองต้น ต้นนี้ต้นนี้ครับ โอ้ดอกกระเจียวก็อยู่ข้างๆนี่ เจียวกระเจียว ดึกยากดอกล้นเบิด เจออีลอกอีกแล้ว ตามโขดหินครับ คนมาหาก็ ผ่านกายผ่านมองบ่เห็น ต้องค่อยๆหา ยังไว้บ่ได้ครับหาบ่พอ แอบอยู่นี่ ต้นใหญ่ซะด้วยโอ้ดอกเจียวก็มีนี่ เหยียบ อีลอกก่อน สองต้นเลย หนึ่งต้น นี่หนึ่งต้น ดอกกระเจียวครับ อีลอกนี่ต้นใหญ่ดีมีน้อย มันต้นใหญ่ดีมันหลบสายตาคน แล้วพ่อ ถูกหมูกับเก็บ โอ้ยนี่หอยดวงกัด หนอนกัด ถูกหมู คน ย่างพานหลาย นี่หน่อยเก็บได้ครับ
เจียวป่า
โอ้ยกินกับแจ่วพริกผงกระเทียม ดอกกระเจียว มันหอม นี่
เจียวปลาปุ่น
แก้วปลาล่านี่ละ กินเล่นๆต้มแล้ว หลอก น้ำเขิดหินเดียอีลอกอะนี่น้อย คนบ่เห็นมัน เดินนี่พ่อหลายต้นแล้วเนี่ยมีต้นนี้ไง แก่แล้ววะ แต่ดอกหนึ่งอยู่ สองดอกนี่แก่ ดอกนี้บ่ทันแก่ดอกนี่ ได้อยู่นี่ นี่ดอกนึง ดอกกระเจียว โอ้สองดอกพวกนี้ นี่ครับ เจอดอกกระเจียวอยู่ครับ ดอกกระเจียวขาว เจอแล้วครับ มีลอกอวบๆเลย คนก็ไกลไปไกลมาแล้วครับแล้วพ่อ แต่ตาคน สิเห็น สามต้นเลยได้ถูกหมกด้วย เจอดอกกระเจียวแล้วครับ เจียวดอกกระเจียวเป็นหมู่หมู่ สามดอก นี่เป็นดอกต้นดอกกระเจียวไปแล้วครับ เจียวขาว เจอแล้ว สองต้น กลางเดินไม่มีคนเห็น จังหวะบ่มีคนย่างผ่านมาทางนี้ก็บ่เห็นแล้ว แต่จังหวะ ของแต่ละคนเรามาหาครับ ซูมหาไปเรื่อยๆ กลางเดินก็มี สองต้นมีต้นนะครับ มันในกระเป๋า
ได้เท่านี้เตะ
อย่าในกระเป๋าไปอีก กำนึง นั่นแหละเบิดละ นั่นแหละอีหลอกหายากยากมัน หลอกสัมปลาเก่าเนาะวันนี้เดินเก่าเขาหมาเนอะ เขามารอบที่แล้วด้วย
เดินเก่าเขาออกไปหารถออกลงไปแล้วก็ ตัดใบนี่ก็
ได้ดอกกระเจียวหลายอยู่ครับมัน เจียวกำลังออกหลายๆเจียวขาว ไปตั้งหลายดอก เจียวขาวไปตูบหมูเจียวแดง ไปต้ม ได้มา เพิ่มมา 4-5 ต้นแล้ว ก็ดอกกระเจียวพอดีเลยไง เจียวขาว ดอกสวยเลย ดอกใหญ่ครับ ตูบหมด นี่ แบบนี้ เก็บ กับ แผ่นหินนะครับ แผ่นหิน มันเป็น ต้นผักสาบนะครับนี่ สาบน้อยนี่ หรือว่าผักอีนูนั่นเอง ต้นน้อยๆ หายากอยู่ ต้นนี้กำลังออก อ่อน สองต้น เล็กๆ คำเดียวก็เอาครับ อ่อนๆ ทางนี้ปลาหกทึบ หาไม่ค่อยเห็นนะครับ นี่ น้อยๆหายาก อยู่ใต้ พรมใหม่ หาดีๆ เจอดอกเจียว เจียว ป่า หายากครับ คอยหาดูนะครับหาไม่เห็นนี่ ต้นน้อยๆแอบอยู่ หาไว้ก็พอแล้ว ต้นแอบอยู่กับใบไม้ หายากนะครับหายากกว่าจะเจอ อีลอก โอ้ต้นน้อย ตุกนก ต้นนี้ก็เอาครับ เจอแล้วต้นนึง หน่อย ต้นน้อยใจลอยจิตลิด มันสั้นเอาบ่ ต้นนี้หน่อยมันหลาย ต้นใหญ่เขาเบิดเลย ต้นน้อยๆ ใจลอยจิตลิด เก็บเบิดไม่มีเหลือ น้อย ต้นใหญ่บ่มีกินต้นน้อยเนี่ย มีแถวๆนี้ สองต้น ซุ้มนั่นไปทางใด เส้นเบียบ เบียบก็ได้ผักอีตูบหมูเต็มถุงพายแล้วถึงว่า ผักอีตูบหมู เต็มถุงพายเลยเต้ ได้ผักยังเอาไปแล้วครับ เข้าป่าแล้ว ลอกลอกครับ นี่อีกสองต้น มีอีกไหม นี่อีกหนึ่งต้น ต้นไม้พุด เด้ต้นหนึ่งเนี่ยเบียบไปเห็นแต่ ที่ลอกอะ เดี๋ยว ต้นใหญ่โพดอะ ต้นน้อยๆเก็บไปแล้วครับ ให้แต่พ่อ นี่เจออีกแล้วครับสองต้น กระบุกป่ากระบุกป่า หรือว่าอีลอกนั่นเอง ต้นอีลอก ต้นน้อยๆครับ แกงรวมในหม้อเดียวกันคือเก่าต้นใหญ่ต้นน้อยก็ได้ แต่แกง บอนยังกิน
งั้นเดี๋ยวจะจ้างหนุ่ม
ฮะ เจอต้นใหญ่แล้วใหญ่แจ๋วเอ้ย ดีอยู่อ่ะ โอ้นี่มีสองต้น สามต้น ข้างๆกัน มีต้นหนึ่งครับ อยู่หลังต้นไม้ไม่มีคนเห็น หยุดแล้วครับนั่งพักละ จักหมูเข้าไปทางใด พลานหิน กับอีลอก
อยู่เอ้ย กำลังมาแล้ว
มาล้อโดนแล้วตัวเนี่ย
โดนตั้งแต่ออกมา
ทอด
โอ้
แล้วบัลลังก์ยังอยู่นอน
ยายแก้ว
มาเด้อ
ผมก็ว่าล้อพวกเจ้านั่นแหละโอ้เก็บหลงมูครับ <laughs> หลงมูในป่า <laughs> แต่หยองได้
เก็บแล้ว
เออ ได้สุกคนอยู่
เนี่ยได้กระบุก
ไม่ได้น่าก็ได้ด้วยน่าได้อวดคนที่ละ
ต้นแรกเนี่ยต้นแรกเนี่ย
โอ้ ต้นไงแท้ต้นหยัง
กระบุกกระบุกกระบุก
นี่แหละกระบุกของแท้เนาะ
เออกระบุกของแท้อันนี้อีลอก
มาเด้อ
<laughs> โอ้เส้นเบียบก็ได้หลายบ่
มันได้หลายอยุ่มือน่ะ
สี่กำอยู่พอโชว์อยู่แต่
เมื่อนั้นได้เท่าไหร่
มันนี่น่าเบียบได้หลายได้ที่กำมีแต่กำงามๆมา
หลายอยู่เนี่ย
ตุบมือก็ได้ดอกกระเจียวก็เต็มถุงเลยคุณ
เพื่อตัวมือป่ะ
คุณโอ้ ตุบมือป่ะ ได้แล้วเวลาอยู่ครับขึ้นโคกมันนะ ติดใจมันนั้นมาเก็บแกงกิน
มาแล้วจ้า
เลยมาหาเพิ่มมื้อนี้ซ้ำอีกมื้อนึงหมานอยู่
เดี๋ยวล่ะคุณ
ไปข้าวเดี๋ยวได้กัน
หลายหมานอยู่ครับนี่นะอีหลอก คลิปหน้าสิไปหากินทางใดเดี๋ยวไปตามชมตามรุ่น กันไหม มีลงน้ำมือขึ้นโคก
ลงน้ำมือรุ่นอ่ะ
จบคลิปแค่นี้แล้วครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม กดกระดิ่งด้วยนะครับจะได้เตือน
ไปที่ไหน
เวลามีคลิปใหม่ๆเข้ามา วันนี้ก็จบคลิปแค่นี้แล้วครับสวัสดีครับ